ครับ
ก็จะมี นางนพมาศมี การละเล่น ของโรงเรียนผู้สูงอายุโรงเรียนอนุบาลโรงเรียน น้ำเพชรนะครับนี่คือ วัสดุของธรรมชาตินะครับคือ ไอ้ที่ย่อยสลายง่ายๆครับ
ครับเป็นพวกอะไรบ้างครับยกตัวอย่าง
ส่วนมากก็จะเป็นต้นกล้วยต้น กิจกรรมมา ทำกิจกรรมร่วมกันเพราะว่าปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะครับ ก็ เราก็ ทำ เชิญชวนทำงานลอยกระทงนี่
ขมาพระเจ้าแม่คงคา
ขอเข้ามา เจ้าแม่คงคาครับเพราะว่าเรา ปีหนึ่งเรา ใช้ น้ำนี่มาตลอดทั้งปีนะครับเราก็มาขอขมาท่านนะครับบูชา